สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับเออบ้านเลี่ยมพระอีกแล้วนะครับ กินเที่ยวเช่าพระสไตล์บ้านเลี่ยมพระนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดพระนอนอีกแล้วนะครับ เราจะไปหาพ่อเปียกกันนะครับ เพราะว่า EP แรกได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับ เราก็เลยจะมาสัมภาษณ์พ่อเปียกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกระแสการตอบรับนะครับ ในสายวิชาหุ่นพยนต์รับ EP แรกเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ มีพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเรียน หุ่นพยนต์นะครับ สานหุ่นพยนต์ปลุกเสกหุ่นพยนต์นะครับ ก็สอบถามผมเข้ามาเยอะมากนะครับ ผมก็เลยจะทำคลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ตอบเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่อยากจะมาศึกษาวิชาหุ่นพยนต์ และก็การสานหุ่นพยนต์นะครับ กับพ่อเปียกนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พ่อเปียกกันเลยครับ ยาวไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปตัดทีหลัง ถ่ายอยู่ปะถ่ายอยู่จ้ะนะครับ เราก็ นะ เรามาถึงแล้วนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ เขาล่มเหรอ มาครับเพื่อนๆพ่อเปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 เพื่อนๆครับ เราที่มาถึงแล้วก็มี ลูกศิษย์ที่มาเรียนนะครับ มาเรียนขอเรียนวิชากับพ่อเปียกพอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสัมภาษณ์พ่อเปียกแล้วก็สัมภาษณ์ลูกศิษย์นะครับ ว่า คิดยังไงถึงอยากจะมาศึกษาวิชาหุ่นพยนต์นะครับ และเขา ประสบพบเจออะไรบ้างนะครับ กับ หุ่นพยนต์นะครับ ป้ายจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ
มึงก็สัมภาษณ์เขาไป
พ่อเปียกก็กำลังสานหุ่นอยู่นะเพื่อนๆนะครับ
มึงก็สัมภาษณ์ไปสินี่มันก็ดูมันไปดิ
สัมภาษณ์
มึงก็สัมภาษณ์ไปดิ
<laughs> นะครับตอนนี้
มึงบอกรู้อะไรอยากรู้อะไรมึงก็ถามเขา
นะครับผมก็ได้ ผมแม่งสะดุดอ่ะมันไม่ลื่นเลยอ่ะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
มึงขออนุญาตมันก่อนบอกมันก่อนเฮ้ยถ่ายติดดีค่ะนี่
ถ่ายไปเรื่อยๆ
สะดุดอ่ะ
เอาครับ
เดี๋ยวดำ เฮ้ยถ่ายอย่าอะไรลื่นนะเฮ้ยเขาขออนุญาตแล้ว
มันสะดุดเนี่ย
ไม่สะดุด ต้องไม่กระดุด
เขาเปียกกำลัง
เหรอ
เฮ้ยไป
คันเลยกำลังคันเลย
ขออนุญาตแล้ว
แต่ขออนุญาตแล้วนะ
ทำให้เขาดูโน่น
กำลังคัน
ดูนะเอาดูนะไม่ดูเล่า ไอ้นั่นมาจากกรุงเทพไอ้นั่นมาจากกรุงเทพกลับไปบ้านจอดำ
กลับไปว่า จอดำ
จอดำเลย เอามาถ่ายแล้ว
อย่างเงี้ยมันก็
อ๋อมาถ่ายแบบเนี้ย
ก็แก๊กก็แก๊กกลับไปเขาบอกพ่อจอดำ ผมไอโฟนนะของพ่อก็มี
อันนี้ถ่ายอยู่ตลอดเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวค่อยไปตัดเอามันได้ยาวแล้ว
โทรศัพท์ต้องใช้งานตลอด
ครับเพื่อนๆเราก็มาถึงสำนักของพ่อเปียกแล้วนะครับ
ไม่ได้มันจะ หา
เราก็โชคดีมากนะครับวันนี้ที่เรา
บอกเขาก่อนมึงบอกเขาก่อนเฮ้ยขออนุญาตถ่ายนะ
มาถ่ายทำนะครับก็มีลูกศิษย์
เอาไปโชว์เขาอะไรอะไรก็ว่าไป
นะครับมาเรียน ทำหุ่นพยนต์กับพ่อเปียกพอดีนะครับ
อนุญาตนะเจ้าของบ้านเขาก็ต้องงั้นเนี่ย
เดี๋ยวเราอ่ะจะไปสัมภาษณ์ลูกศิษย์นะครับที่มาเรียนหุ่นพยนต์กับพ่อเปียกนะครับ
เอาไปยังไงดู ได้ยังไง
ว่าทำไมเขาถึงอยากมาเรียนนะครับทำไมเขาถึงสนใจในวิชานี้นะครับและทำไมพ่อเปียกถึงมีลูกศิษย์ลูกหาอยากจะมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิชาหุ่นพยนต์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามกัน
ยัง อ่ะจำไหม จำแล้วถามเขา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 ก่อน เอาถามเขาถามเขา
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้ มาจากไหนครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์นะพี่นะ
จากนนท์ครับ
มาจากนนทบุรีใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์นะครับ มาจากนนทบุรีใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ผมขออนุญาตถามพี่อย่างนี้ ทำไมพี่ถึงชอบ ในวิชาหุ่นพยนต์ครับ ถึงมาศึกษาวิชาหุ่นพยนต์
มันเป็น ของเก่าและโบราณครับ
ของเก่าและโบราณนะครับ
แล้วก็เปียกเขาสารสดแล้วเขาเมตตา
อ๋อเมตตาครับ
ครับผม ผมอยากศึกษาไว้
แล้วคุณพี่รู้จักพ่อเปียกทางช่องทางไหนครับ
ก็ติดตามทาง YouTube อะไรเงี้ยเขาก็มีการลงมั่งครับ
YouTube ครับ อ๋อ นะครับ
แล้วก็ตามกลุ่มตามอะไรครับ
ทำกลุ่มครับผม ก็เลย อยากจะมาศึกษา
ใช่ครับ
ครับ อันนี้พ่อเปียกก็ได้สารหุ่น
เนี่ย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยัง
ให้ดูใช่ไหมครับอ๋อ ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
แล้วก็
เดี๋ยวใส่
อ๋อ
เฉลียวเนี่ย
โค้ดก่อนเดี๋ยวใส่โค้ดก่อน
ยังเฉลียวด้วยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ หุ่นพยนต์ของพ่อเปียกนะครับ ก็จะมี หุ่นพยนต์แล้วก็เฉลียวเฉลียว
เฉลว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 
เฉลียวนะพ่อนะไม่ใช่เฉลียวนะเฉลียว
เฉลวเฉลว
เออ
เฉลียว
เฉลวเพชร
เฉลียว
โอเค
เจ็ดตา
ครับ แล้วพอจะเริ่มทำได้บ้างยังครับพี่
ก็พอทำได้มานิดหน่อยครับ
อ๋อครับ
ก็มาสานต่อจากพ่อเปียกครับ
อ๋อครับ โอเค สวยเลยนะครับ สวยเลยนะ แล้วอันนี้พี่ศึกษามานานหรือยังครับ
ก็ได้สักพักนะ
ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์พ่อเปียกต่อนะครับ พ่อ
ครับ ว่ามาถามได้
<laughs>
คุยได้คุยได้คุย
กำลังม้วน
EP ที่แล้วคนมาหาพ่อเยอะไหมเนี่ย
เยอะครับเยอะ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 มาเรียนก็เยอะมาอะไรรู้
เยอะเลยนะครับโอ้โห
อยากรู้ว่ามันดิ้นไม่ดิ้นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
อ๋อ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตติดไมค์พ่อก่อนนะโอเคโอเคติดตรงประคำไปนะพ่อนะ
ส่วนใหญ่ ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
โอเค
ได้ได้ได้
จาก EP ที่แล้วนี่คนมาเรียนกับพ่อเยอะเลยใช่ไหม
ก็หลายคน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 ครับมาจากไกลๆด้วย
หลายคนนะหลายคน อ๋อมาจากไกลๆด้วยครับชัยภูมิ
ชัยภูมิอะไรก็มี
ครับ
ใต้ก็มี
ใต้ก็มี
ใช่
นะครับ
ใช่
แล้วคือเพื่อนๆอ่ะถามผมมาเยอะมากว่าพ่อเปียกอ่ะ สอนคนไหม
สอนทุกคนครับไม่เลือกอย่า
สอนทุกคน ไม่เลือก
อยู่ที่ใครจะได้ดีไม่ดีมันอยู่ที่
อ๋อ
ตั้งใจไม่ตั้งใจ
อนุญาตให้มาเลยใช่ไหม
อนุญาตมาได้เลยมาได้เลยอยากรู้หน่อยคนโน้นมานี่มานี่มานี่คนโน้นมานี่
มาได้เลยนะ ไอ้คนนู้นอ๋อ ครับ
นี่ของใหม่เลยยังใหม่เปียกๆอยู่เลยยังเปียกๆก็
เข้ามาครับนี่ของใหม่นี่ยังใหม่ยังเปียกเลย
ต้องการสัมภาษณ์มัน
เข้าไปเลยเข้า
ไปเลยเปียกๆเลย
ไม่กูไปไหนวะเนี่ย
เอางามไส้ไม้อยู่ที่
โอเคโอเคอันนี้มาจากไหน
พูดดังๆสวัสดีครับ
มาจากนครหลวงครับ
นครหลวง
คนอยุธยาเหมือนกันนะครับ
คนอยุธยาเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อแล้วทำไมถึงชอบหุ่นพยนต์อ่ะ
มันเป็นศาสตร์ ศิลป์แขนงหนึ่งที่มันเป็นศิลปะ
ครับ
มันเป็นงานฝีมือที่สวย
ครับ
เราก็เลยชอบเพราะว่าสมัยก่อนโบราณโบราณก็คือว่าเอาหุ่นยนต์เนี่ยไว้เฝ้าไร่เฝ้านาประมาณนี้
อ๋อพี่ถามตรงๆ เอ็งเคยมีประสบการณ์ไหม
มีครับ
เป็นยังไง
ก็คือ ประสบการณ์อะ พูดเหมือนมันดูไม่น่าเชื่อนะครับ
ของมึง
ครับ
ก็คือเวลาเราจะไปไหนก็แล้วแต่
ครับ
ไปคนเดียว
ครับ
แต่เหมือนน่ะมีคนซ้อนท้ายเราไปด้วย เหมือนปกป้องตัวเราอีกคน
อ๋อครับเหมือนปกป้องตัวเราอีก
ใช่
แล้วก็เลยศรัทธาเลย
ใช่ครับ
นะครับก็อันนี้มาเรียนกับพ่อเปียกนานยัง
ก็ได้สักพักหนึ่งแล้ว
ได้สักพักแล้วแล้ววันนี้พกอะไรมาด้วยเนี่ย
ไม่มีรูปพ่อ
รูปพ่ออ๋อ
ทำรูปพ่อมา
ทำรูปพ่อทำรูปพ่อมาอ๋อ สวยเลยนะครับ
ห้องธรรมะพระธาตุในใจ
อ๋อ สวยเลยนะอันนี้ทำมาตั้งใจให้พ่อหรือจะเอากลับไปบ้าน
สาธุธัมมตัสสะภะคะวะ
เอากลับบ้าน
ก็ให้ให้พ่อ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
เซ็นหน่อย
ใช่ครับ
ตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเม
อ๋อ มาให้พ่อเซ็นหน่อย นะครับ เพื่อนๆผมมีโอกาสดูสดนะฮะ
สัพพะโสเถ ภะวันตุเต สัพเพกัมเมจรุเปนิโอคาเทสันตะเลเทวิมาเนติเประเตสัพเมสรุวนาคาเนแกวัตุมาเกเตภมมันเตยันตุภาลวิสาคาทัป
ได้ครับสวัสดีครับ
พ่อเปียกท่านก็กำลัง
นาสาติสันตา สันตติเกยังเนระปตวังสาทโวเมสุโตธรรมสวานกาลวยมันตา
ทำพิธีนะครับประสิทธิ์ประสาทให้ลูกศิษย์นะครับ เพื่อที่จะ
ธรรมสวานกาลวยมันตาธรรมสวกาโต
เอาไปใช้แล้ว
อะยมตันตาพุทังปฏิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมสัพพะโสติภวันตุเมโอภายะเวเอเยเยเยยมัน
มีประสบการณ์มีพุทธคุณนะครับ
ลูกปลูกเสกพระหุ่นพยนต์ดังนี้องค์มีที่ฤทธิสิทธิฤทธิเตชนะอานุภาวันที่องค์จะปลุกเสกหุ่นพยนต์ด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะธรรมะพัฒนาพัฒนามะโอมิทิฤทธิสิทธิฤทธิเตชนะ
ดิ้นจริง
เอ้ยเดี๋ยวสะเดาะคอซะหน่อยอย่าไปลองนะ
ครับพ่อ
มันจะได้ไปโดนของมีคมโอเคสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
เมื่อกี้พ่อทำอะไรครับ
อ๋อสะเดาะเคราะห์เขาจะได้ไม่ไปโดนของมีคมห้ามไปลองนะห้ามลองนะเว้ย
สะเดาะเคราะห์ อ๋อไม่ได้โดนของ แล้ว โทรศัพท์เข้าทั้งนั้น
ฮัลโหลครับ ครับ รอแป๊บแขกมาเลยรอแป๊บนะ
คนไทยเหรอ
อันนี้งานเข้าแน่อันเนี้ย
งานเข้าเลย
เอาเอ็งบอกเขาเรื่องจริงว่ามันเป็นยังไงบอกเขา
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวผมจะนี่
ถ้าแขกบริกรรมไม่จบเลยเมื่อกี้เลยตอดเลย
ทำไม ต่อหรือดิ้น
ผมเมื่อกี้เริ่มตรงที่ว่าผมถามพ่อว่า
ครับ
เมื่อกี้พ่อทำพิธีอะไรเอาแล้วนะ
ครับ
ก็เมื่อกี้นะครับพ่อเปียกก็ได้ประสิทธิ์ วิชาหุ่นพยนต์ให้กับลูกศิษย์ที่มาร่ำเรียนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คนที่ได้รับการประสิทธิ์นะครับว่า รู้สึกยังไงนะครับ กับ
ไปหาข้าวกิน
วิชานี้นะครับ
ไปหาเอาคุยกับเขา
ก็ขออนุญาตสอบถามพี่นะครับว่าเมื่อกี้นี้ที่พ่อเปียกท่านประสิทธิ์ให้นะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
แค่ดิ้นจริงๆครับ
ดิ้น
ดิ้นเขาแบบเหมือนแบบดันอย่างเงี้ย
ดันอยู่ในมือใช่ไหมครับทั้งที่เรากำไว้เฉย
ใช่ ใช่ใช่แต่ผมไม่ได้กำแน่นมากนะ
มันรู้สึกยังไงพี่
ดิ้นเหมือนมันขยับอ่ะเออ
มันดิ้น มันเหมือนมันขยับ
ใช่ผมก็เพิ่งเจอเลยแหละ
เพิ่งเจอนะครับ
ใช่ ของจริง
อ๋อ ครับผมก็ พ่อ
ครับ
หุ่นพ่อมันดิ้นได้จริงเปล่า
ไม่รู้ลองถามมันผมไม่รู้มัน
อ๋อผม
ตัวแม่งไม่เคยเห็น
อยากรู้ลองมาหาพ่อดู
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยแต่
อ๋อ
หลายคนเขาบอกมันเป็นอย่างนั้น
เออ ลองมาหาพ่อดู
จริงก็ไม่ยังไงกูไม่รู้
อยากรู้ต้องมาลอง
ต้องลองดูเองเชื่อและศรัทธาถึงจะมา
ต้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ให้ใครงมงายนะครับผมต้องบอกงี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ทุกคนครับ
ที่
จะตัง
สืบสานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับสำหรับวิชาทางสายหุ่นพยนต์นะครับก็พี่ๆเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็แบบว่าอย่าไป เขาเรียกอะไร เอฟเฟกต์มากอะไรแบบนี้นะครับอย่าไปมโนเยอะนะครับ
อืม
หุ่นเราอ่ะหุ่นเราเนี่ยโบราณก็ทำให้เฝ้าไร่เฝ้านาเหมือนหุ่นไร่กาน่ะ
นะครับ ครับ
ไม่จะมีอะไรลึกซึ้งมีแค่นั้นแหละ
มีแค่นั้นนะครับไว้คุ้มภัยเฉยๆ
ไม่มีผีปีศาจมีอะไรเห็นอยู่ไม่มี
นะครับ
แค่นี้
สดๆเลยสดๆเลยสารสดๆเลย
มีแค่นี้ ไม่จะมีอะไรลึกซึ้งไม่จะมีอะไรลึกซึ้ง
โอเค
โอเค
นะครับ
ช็อต feel เลย
ครับ
ก็
เด้งเฉยเลย
เดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษ มีลูกศิษย์ ที่มาจากกรุงเทพนะครับที่ มีหุ่นตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในโซเชียล อยู่นะครับก็ อาจารย์ที่ ชื่ออาจารย์อะไรนะอาจารย์ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ท่านด้วยเพราะวันนี้ท่านมานะท่านมานะครับแล้วเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ท่านว่าหุ่นพยนต์ที่ท่านได้ร่ำเรียนไปจากพ่อเปียกเนี่ย
เข้ามา
สำเร็จไหมเพราะว่าชื่อหุ่นพยนต์ของท่านคือพ่อหุ่นสำเร็จนะครับ
มห
มหาสำเร็จนะครับมหาสำเร็จ
าสำเร็จ สวัสดีสวัสดี
แล้วเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์นะครับโอเคเพื่อนๆครับเพื่อนๆเราก็
ไม่เรียก ก็ ไม่ได้เพราะมันมีสระอุ
อยู่ที่สำนักของอาจารย์เปียกเก้ายอดนะครับ
แต่มันเขียนที่ละตัว
วันนี้ที่เรามาถ่ายทำคลิป
เขาเขียนกะก่อน
part 2นะครับก็โชคดีมากที่เราได้มาเจออาจารย์ต้นนะครับที่
กะใช่ไหม ง่ายกะ ละมะทะ
สืบทอดวิชาหุ่นพยนต์ของพ่อเปียกนะครับ
แล้วก็ใส่สระอุอุ ลุ
หรืออาจารย์
มุทุ
เทพธนาวุฒินะครับ
แล้วก็ใส่สเกลิมิทิเกเลเมใช่ป่ะเขาใส่ทีละตัว
ใน Facebook ที่ ท่านสร้างหุ่นพยนต์ มหาสำเร็จ
แล้วก็ หลักอะไรอย่างนี้
นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์
ที่เขาอยู่
อาจารย์เปียกแล้วก็อาจารย์ต้นด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว
ในหลังเหรียญอ่ะ ครับ ใช่ไหม
ผมอาจจะติดอ่างนิดนึงนะเพราะว่า <laughs> คลิปสคริปต์สดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลย สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี
สวัสดี
ต้น
ครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์เอ
สวัสดีพ่อเปียกอีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ตอนนี้อาจารย์ต้นก็กำลัง
อันนี้มันผมเมตตา
สนทนาคุย
อันนี้
เรื่อง
อันนี้ให้ไปแล้วมันอันนี้
สารหุ่นพยนต์นะครับแล้วก็ตำรับตำราทบทวนกับครูบาอาจารย์
แม่นักอโรสวนโนเทวะนมัสสิตวา อันนี้ของ
เดี๋ยวผมจะถามอาจารย์ต้นว่าท่านเป็นใครมาจากไหนแล้วมาเจอพ่อเปียกได้ยังไงนะครับ
ไม่ใช่ของของพ่อสาม นี่นะสุวรรณโน เทวะนมัสสิตวา
ก็เดี๋ยวผมขออาจารย์
โมกขยะ
สัมภาษณ์อาจารย์ต้นด้วยนะครับ
ครับ
ก็นี่ครับเพื่อนๆมาเจอตัวเป็นๆแล้วนะเราเห็นได้ใน Facebook กันใช่ไหม
ผมก็ติดตามของอาจารย์อยู่
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตามของอาจารย์เออยู่
ก็เรา
อาจารย์เอ
เพื่อนๆจะเห็นอาจารย์ต้นใน Facebook นะครับชื่ออาจารย์
เทพธนาวุฒิศรีสุวรรณ
เทพธนาวุฒินะครับ ผมเห็นอาจารย์ ดูดวงด้วย
ใช่ผมเป็นอาจารย์สอนดูดวงเป็นอาจารย์สอนฮวงจุ้ยนะ
ดูดวงด้วย ดูดวง ครับ
แล้วก็ มาชื่นชอบ
มาชื่นชอบในสายหุ่นพยนต์
ลายพระหุ่น
ครับแล้วอาจารย์ศึกษาหุ่นพยนต์มาจากไหนก่อนไหมครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็มาจากสายของ พี่บัม แล้วก็มาสายของพี่เอแล้วก็มาสายที่สืบทอดมาเป็นสายของ หลวงพ่อสอนวัดเสริงสาง
ครับ
จากอาจารย์ชวนแล้ว
อาจารย์
ก็มาขอวิชาเพิ่มจากหลวงพ่อเปียก
อ๋อครับแล้ว หุ่นพยนต์ ของอาจารย์ชื่ออะไรนะพ่อมหาสำเร็จ
ผมจะตั้งชื่อเป็นมหาสำเร็จเพราะฮวงจุ้ยผมก็ยังตั้งเป็นฮวงจุ้ยสำเร็จก็เลยผมชอบชื่อนี้ก็เลยเอามาตั้ง
อ๋อครับชอบนี้ อ๋อครับเป็นที่มาของคำว่าพ่อหุ่นมหาสำเร็จ
มหาสำเร็จใช่ครับ
ก็คือคนที่บูชาไปก็จะสำเร็จลุล่วง
ใช่ เพราะว่าครูบาอาจารย์บอกว่าชื่อนี้เป็นชื่อดี
ชื่อดี
ชื่อเรียกง่ายๆ
นะครับ แล้วอาจารย์ มาเจอพ่อเปียกได้ไงครับ
ก็ เห็นจากคลิปของ พี่เอใน YouTube ส่วนหนึ่งที่มาเที่ยวแล้วก็มาแวะมาหาพ่อ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ก็ตามจากนั้นมา
แล้วมาฝากตัวปุ๊บพ่อรับเลยไหมฮะหรือว่า
โอ้พ่อใจดีมาก
ใจดีมากนะครับ
ครับพ่อใจดีมาก
พ่อใจดีมาก
แล้วก็ท่าน คือท่านเป็นกันเองแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะปิดบังในเรื่องของ การร่ำเรียนอะไรครับ
ครับ ทุนเดิมคือพี่ก็พอมีพื้นฐานอยู่แล้วด้วยแล้วก็มาได้วิชาของพ่อเปียกด้วย
ครับครับ ใช่ครับ
ครับ ยิ่งทำให้เข้มขลัง
มัน กลับกลายเป็นว่า
ขึ้นไหม
ได้บารมีพ่อด้วยครับแล้วก็ได้บารมีของครูบาอาจารย์เพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็เลย
ได้บารมีครับ ครับ แล้วอันนี้ผมขอถามนิดนึงเห็นเพื่อนๆโพสต์กันใน Facebook
ครับ
ว่าหุ่นพ่อเปียกดิ้นได้
ครับผม
จริงไหมพี่
นี่เป็นของจริงเลยของจริงวิทยาเลยนะ
ก็ของจริงของจริงวิทยาเลยนะ
ครับของจริงวิทยาเลย
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าบางคนก็จะหาว่าเราจะปั่นพ่อเปียกไหมหรืออะไรคือพ่อเปียกไม่จำเป็นต้องปั่นครับเพราะว่าท่านทำมาตั้งนานแล้ว
ครับ อ๋อครับ
เพียงแต่ว่าเรามาอยากจะมาชื่นชมบารมีหรือมาดูในเรื่องของการทำของพระหุ่นของพ่อเปียกในการทำก็เลยมองว่า
ครับ
ไอ้คำว่าของจริงดิ้นได้นะมันมีจริง
มีจริง
มันมีจริงอยู่ครับ
นะครับ ไม่ใช่งมงาย
ไอ้คำว่างมงายเนี่ยถ้าคนเห็นแล้วมันจะไม่งมงายแต่ถ้าคนมองว่าถ้ามองในเชิงที่บอกว่าปั่นหรือเปล่าไม่ได้ต้องมาลองกันเอง
ครับ ครับ
ต้องมาลองเองครับแล้วก็มาสัมผัสพ่อเอง
อืม
อย่างพี่เอ๋เนี่ย
ครับ
สัมผัสพ่อมาเนี่ยพี่เอ๋จะรู้มากเลย
ครับ อ๋ออันนี้ก็แบบ
นะครับ
คือลำพังอ่ะผมคนเดียวอ่ะมันแค่เสียงเล็กๆผมก็แค่มีหน้าที่ขยาย
ครับ ครับ
เผยแพร่บารมีครูบาอาจารย์เหมือนกันเหมือนที่อาจารย์ต้นทำผมเห็นอาจารย์ต้นทำผมก็เลยแบบว่าเอ้ย มีคนร่วมอุดมการณ์เดียวกัน
ครับ
นะครับก็เลยแบบว่าอยากจะให้คนรู้จักพ่อเปียกเหมือนกันก็เลยมาทำตรงนี้
คือในเรื่องของการเผยแพร่บารมีครู
ครับ
มันเป็นหน้าที่ของศิษย์อย่างเราที่เราได้ร่ำเรียนไป
อืมครับ
ใครได้ทำในตำแหน่งไหนจะทำยังไงก็ตาม
ครับ
ก็จุดประสงค์อยู่ในมุ่งหมายอันเดียวกัน
ครับ
นะครับก็คือให้บารมีพ่อเกิดขึ้นมา
ครับผม
รับรู้น้อยรับรู้มากแล้วแต่คนที่จะศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คอยดูไปเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
ในเรื่องของการทำพระหุ่นนะพ่อท่านทำมาตั้งนานอยู่แล้วอย่างที่เรารู้กัน
ครับ ครับ
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ออกสู่สาธารณชนมากขึ้นจากคลิปของพี่เอที่ทำมา
ครับ ครับ
แล้วในกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นมาเพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนให้มีการให้ ใครอยากจะแลกเปลี่ยนหรือใครอยากอะไรอย่างพี่เอเนี่ย
อืม
ก็ทำบุญช่วยวัด
ครับ
ท่านพ่อก็เอาพระหุ่นไปให้พี่เอในเรื่องของการทำบุญด้วย
แล้วตอนเนี้ยกระแสหุ่นผีมันเยอะนะ
โอ้มาก
ผมก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่าหุ่นพยนต์ที่ อาจารย์ทำแล้วก็พ่อเปียกทำ
ครับ ครับ พระหุ่นก็ไม่มีอะไรนอกจากเนี่ยก้านลาน
ก้านลาน
แล้วก็ไหมแล้วก็ผ้า
ครับ ครับ
แล้วก็ตะกรุด
ครับ
ที่ได้ร่ำเรียนมาและแค่นั้นเองไม่มีผี
เป็นพุทธคุณล้วนๆไม่มีผีสาง
ใช่ครับพุทธคุณล้วน ไม่มีครับเพราะว่า
ไม่มี นะครับ
ผมเรียนดูดวงมาเนี่ยถ้าเล่นเกี่ยวกับผีเนี่ยเวลาดวงตกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ผี อย่างที่เอาคำของพี่เปียกพ่อเปียกเลยดีกว่าว่าผีมันยังหาแดกเองไม่ได้
ครับ ครับ
<laughs> เรายังต้องหาแดกให้มันนี่คือคำศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อพูดมา
ครับ ครับ
อันนี้เรื่องจริงเราก็เลยมองว่าและอย่างหนึ่งเวลาดวงตกมาแล้วเนี่ยในการเรียนดวงผมเวลาดวงตกมาแล้วเขาจะมีคำว่าผีซ้ำด้ำพลอยแต่นั้นมันก็เลยทำให้ตัวเราเอง
ครับ อ๋อ
ไม่เอามาเล่นในเรื่องของสายพูดสายพาย
ครับก็คือสายของพ่อหุ่นมหาสำเร็จแล้วก็พ่อหุ่นของพ่อเปียกนะครับเป็นสายพุทธคุณแน่นอนนะครับไม่มีผีนะเพื่อนๆนะ
ไม่มี
แล้วก็บูชาได้แบบมั่นใจ ก็ติดตามอาจารย์เทพได้อาจารย์เทพรับตั้งศาลดูดวงฮวงจุ้ยครบเลยนะครับ
ครับ ครับผม ครบครับครบ
ครบเลยเดี๋ยวผมจะเอา Facebook ของอาจารย์แปะไว้ในลิงก์นะเพื่อนๆนะแล้วก็ติดต่ออาจารย์ได้เลย
เพื่อนๆครับผมก็อยาก ฝากเพราะว่าของพี่เอ๋เนี่ยก็คือเป็นศิษย์รุ่นพี่ในถ้าพูดถึงท่านมาก่อนผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นรุ่นพี่ผม
ครับ
นะครับก็ เราก็เดินในทางเดียวกันแล้วก็ในเรื่องตรงนี้ก็
ครับ
เผยแพร่ก็เหมือนกันเป็นทางเดียวกันนะ
ครับ
ก็ดีใจที่วันนี้ที่ได้เจอตัวจริงๆเนี่ย
ก็ จริงๆแล้วผม ความคิดผมคือผมอยากจะรวมศิษย์พ่อเปียก
อืม
หนึ่งก็คืออยากจะให้แบบว่าทุกคนได้รู้จักว่า เอ้ยอันเนี้ยสายตรงนะจริงๆนะของแท้นะไม่ได้มีแอบอ้างเหมือนที่ผ่านๆมาอะไรแบบนี้ก็เลยอยากจะรวบรวมศิษย์
อย่างที่เราเคยน่าจะคุยกันก่อนเลยว่าถ้าบางครั้งเนี่ย
ครับ
พ่อเนี่ย ใช่ในเรื่องของการบารมีพ่อจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะมีติดคนนู้นคนนี้ที่จะไปแอบว่า
ครับ ใช่
มาจากนู่นมาจากเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเรา
ครับ ก็เราก็ป้องกันกันป้องกัน
ใช่ป้องกัน เพราะว่ายิ่งเยอะเนี่ยเวลาพ่อดังยิ่งเยอะ
แล้ว
<laughs>
ครับ
มันจะเริ่มมี
ครับ ครับ
หลายๆอย่างขึ้นมา
ครับ
ครับ
ก็อย่างแรกที่ผมถามพ่อเปียกไปแล้วพ่อเปียกยังยืนยันคำเดิมนะครับสอนทุกคน
สอนทุกคนครับไม่
นะพ่อนะ
ได้มาดีสอนทุกคนฟรี
ครับ มาดีสอนฟรี
พ่อใจดีมากด้วย
ฟรีด้วย
พ่อใจดี
ฟรีด้วย
พ่อใจดีมากครับ
ฟรีฟรี
พกอะไรมาอย่างเดียวพ่อ
พกหัวใจมา
โอเคนะเพื่อนๆใครที่มาไม่ถูกผมก็บอกตรงผมไม่ใช่คนอยุธยาแต่รู้แค่ว่าที่นี่เขาเรียกอะไรพ่อ
หัวใจมา พระนอนลงเหล้าชุมชนลงเหล้าพระนอน
พระนอนลงเหล้า โอเคถ้าเกิดใครอยากจะมาถามทางก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook ของพ่อเปียกไว้ด้วยนะครับ
ชุมชนลงเหล้าพระนอนแค่นี้เอง
แต่เบอร์โทรผมอาจจะไม่ให้นะให้โทรเฟซแล้วกันดีกว่านะครับ
ครับผม
ก็ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็ตอนนี้ ชั่วโมงนี้เงินทองหายากวิเคราะห์กันสักนิดนึงนะครับว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง นะครับใช้สติให้มากๆครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ